แบบฝึกหัด แปดจุดหก หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ ให้นักเรียนแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่งค่ะ พลอยต้องการติดเชือกตามขอบกระดาษแข็งวงกลม ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว สี่สิบสอง เซนติเมตร พลอยต้องใช้เชือกยาวอย่างน้อยเท่าใด กำหนดพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด นะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะก็คือ พลอยต้องใช้เชือกยาวอย่างน้อยเท่าใด เพื่อนำไปติดขอบกระดาษแข็งรูปวงกลม ซึ่งเราก็จะต้องหาความยาวรอบรูปของวงกลมนั่นเองนะคะ วิธีทำค่ะ กระดาษแข็งวงกลมมีรัศมียาว สี่สิบสอง หารสอง เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ยาว สี่สิบสอง รัศมีก็จะเท่ากับ สี่สิบสอง หารสอง ได้ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร ต่อไปนะคะ ความยาวรอบรูปของวงกลม เท่ากับ สอง พาย อาร์ เราก็จะได้ว่า ความยาวรอบรูปของกระดาษแข็งวงกลม เท่ากับ สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ ยี่สิบเอ็ด หน่วยเป็นเซนติเมตร เจ็ด กับ ยี่สิบเอ็ด ตัดทอนได้นะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ก็จะเหลือ สอง คูณ ยี่สิบสอง คูณ สาม สอง คูณ สาม ได้ หก นำ ยี่สิบสอง คูณ หก หก สอง สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง หก สอง สิบสอง บวก หนึ่ง เป็น สิบสาม ได้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร ดังนั้นพลอยต้องใช้เชือกยาวอย่างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร คำตอบนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตร ต่อไปข้อที่สองนะคะ สวนหย่อมบริเวณมุมตึกมีลักษณะดังรูป ถ้าตะวันต้องการปลูกผักเป็ดตามแนวขอบของสวนหย่อมโดยรอบ ตะวันจะต้องปลูกผักเป็ดเป็นระยะทางเท่าใด กำหนดพายเท่ากับ สามจุดหนึ่งสี่ จากรูปนะคะ ความยาวรอบสวนหย่อม เราจะหาจากความยาวรอบรูปทั้งหมดนี้นะคะ รวมกับรัศมีสองเส้นนี้ ซึ่งความยาวรอบรูปตรงนี้นะคะ จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนสี่ของความยาวรอบรูปของวงกลมนะคะ เพราะถ้าเราแบ่งรูปออกเป็นสี่ส่วน เส้นรอบรูปนะคะ ที่ตะวันจะปลูกต้นผักเป็ด จะเป็นสามส่วนจากทั้งหมดสี่ส่วน ดังนั้นถ้าเราจะหาความยาวของระยะทางที่ตะวันจะปลูกต้นผักเป็ด เราก็จะนำเศษสามส่วนสี่ของความยาวรอบรูป รวมกับความยาวของรัศมีสองเส้นนี้นะคะ วิธีทำค่ะ วิธีทำนะคะ หาความยาวรอบรูปเศษสามส่วนสี่ก่อนนะคะ ความยาวรอบรูปวงกลมเท่ากับ สองพาย อาร์ จะได้ว่า วงกลมมีความยาวรอบรูป เท่ากับ สองคูณสามจุดหนึ่งสี่ คูณ r r คือ สี่ เมตรนะคะ ได้เท่ากับ สองคูณสามจุดหนึ่งสี่ ได้ หกจุดสองแปด หกจุดสองแปด คูณ สี่ สี่ แปด สามสิบสอง ใส่ สอง ทด สาม สี่ สอง แปด บวก สาม เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ทด หนึ่ง สี่ หก ยี่สิบสี่ บวก หนึ่ง เป็น ยี่สิบห้า ได้ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หน่วยเป็นเมตรแต่ส่วนที่ตะวันจะปลูกผักเป็ดนะคะ จะเป็นเศษสามส่วนสี่ของความยาวรอบรูปของวงกลมนะคะ แสดงว่า เศษสามส่วนสี่ของความยาวรอบรูป ของวงกลม เท่ากับ นำเศษสามส่วนสี่คูณกับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง หน่วยเป็นเมตร สี่กับ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง นะคะ เราตัดทอนได้นะคะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่คูณหกได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่เหลือหนึ่งนะคะ เป็น สิบเอ็ด สี่คูณสองได้ แปด สิบเอ็ดลบแปดเหลือสาม เป็น สามสิบสอง สี่ แปด สามสิบสอง ได้เป็น หกจุดสองแปด ต่อไปนะคะ ก็จะเหลือ สาม คูณ หกจุดสองแปด สามคูณแปดได้ ยี่สิบสี่ ใส่สี่ทดสอง สามคูณสองได้หก บวกสองเป็น แปด สามคูณหกได้ สิบแปด ได้เป็น สิบแปดจุดแปดสี่ เมตร ต่อไปนะคะ เราก็จะนำมาบวกกับรัศมีสองเส้นนี้นะคะ ก็จะได้ว่า สวนหย่อมบริเวณมุมตึก มีความยาวรอบรูป สิบแปดจุดแปดสี่ บวกสี่ บวกสี่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสิบแปดได้ยี่สิบหก ได้เท่ากับ ยี่สิบหกจุดแปดสี่ เมตรดังนั้น ตะวันจะต้องปลูกผักเป็ด เป็นระยะทาง ยี่สิบหกจุดแปดสี่ เมตร คำตอบนะคะ ยี่สิบหกจุดแปดสี่ เมตร